ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึงนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ยูนิคมากคือมันหายาก
ครับ
และมันก็เฉพาะถิ่นเฉพาะคนที่จะทำได้
ใช่
ครับ
มันคือปูกระต่อย แต่ปูกระต่อยในวันนี้จะเป็นปูกระต่อยที่เรียกว่าเอามาทอดซอสมะขามผิวส้ม
ฮะ
เห็นไหมวิธีการทำของเขานะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเอาปูมาเอามาขายเฉยๆเอามาทอดเฉยๆไม่ใช่ฮะอันนี้กลายเป็น ทอดแล้วยังใส่ซอสมะขามผิวส้มอีกต่างหากใช่คือว่า
ซอสมะขามผิวส้มอะแดปขึ้นไปอ่ะ
ดึงระดับมันขึ้นไปอีกนะครับร้านนี้เป็นร้านหนึ่งซึ่งอยู่ในครัวคุณต๋อยยกทัพแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างยิ่งเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าคนที่ทำเนี่ยประณีตมากแล้วก็ตั้งใจจริงๆตั้งใจจริงๆนะผู้ชมคนจะทำงานทำร้านอาหารที่เกี่ยวกับทะเลถ้าไม่ตั้งใจจริงๆไม่มีทางได้ฮะ
ครับ
ใครที่เกิดอยากจะทำร้านอาหารทะเลแล้วก็มองว่าเฮ้ยเขาทำอาหารทะเลกันแล้วรวยแล้วรวยกำไรดี
เฮ้ยกำไรดีนะอะไรเงี้ย
เชื่อผมฮะ ต้องขยันมากต้องเข้มแข็งมากเดี๋ยวลองฟังเขาพูดดูก็ได้
แล้วต้อง กับเมนูนี้ต้องใส่ใจด้วยนะ
ครับใช่ครับ
ยังไงครับ
มันเยอะมันเรื่องมันเยอะมันวุ่นวายขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอารีรัตน์ศรีหนันท์จากร้านเจ๊เบียร์ทะเลทอดครับ
พอมันสดเนี่ยนะ พี่เบียร์ครับ เอาไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเขาต้องเรียกเจ๊เบียร์
เจ๊เบียร์สวัสดีครับ
เบียร์เชิญครับเบียร์มา
เจ๊เบียร์ตื่นเต้นหรือเปล่าครับอย่าตื่นเต้นนะเจ๊เบียร์เชื่อหนูเจ๊เบียร์ใจเย็นเจ๊เบียร์ใจเย็นอย่าตื่นเต้นนะ
พี่ครับเขาไม่ตื่นเต้นพี่ครับดีดเลยครับ
โอเค
ครับท่าพี่เป็นอย่างนั้นเลยกล้องยังไม่กล้าจับเลยฮะสวิตชิ่งไม่กล้าตัดมากลัวคุณนะฮะเอางี้ก่อนเลยนะครับเบียร์อยู่ในวงการอย่างเงี้ยทำงี้มาเริ่มต้นมากี่ปีแล้ว
เพิ่งเข้า2ปีค่ะ
2 ปีทำไมเบียร์ทำไม
ใช่ค่ะ มีความคิดว่าเราอยู่ เมืองทะเลเมืองอาหารทะเล
เมืองอะไรเบียร์อยู่
มหาชัยสมุทรสาครค่ะ
เขาเป็นคนสมุทรสาคร
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะ
อยากจะ ทำยังไงเอาอะไรคิดเมนูอะไรขึ้นมาทำเริ่มแรกเลยเอาจากสิ่งที่เราชอบก่อนค่ะ
อ่า
ชอบก่อนพอเราชอบแล้วเราจะทำออกมาได้ดี
ใช่
ใช่
ก็เริ่มมาขายเริ่มมาทำเมื่อก่อนทำอะไร
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างทั่วไปเลยค่ะ
เป็นแค่ลูกจ้างทั่วไปธรรมดานะครับแต่ว่าพอมาอยู่สมุทรสาครนะฮะมันติดทะเลใช่ไหมก็ความ
ใช่ ใช่
อ่า
รู้สึกจะต้องเอาซะหน่อยและจริงๆตัวเองก็เป็นคนน
ใช่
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 ครศรีธรรมราช
เอา
อ๋อ
นะคนตายคนตาย
คนตาย
คนใต้คะ
พันพื้นไม่แรงตาย
ฮะแหลงใต้เดี๋ยวคนดูฟังไม่รู้
แรง
อ๋อ
เรื่องครับโอเคครับไม่ต้องแหลงใต้ครับแต่ว่าสำเนียงฟังก็รู้อยู่แล้วว่าคนใต้
เป็น
ค่ะ
แน่นอน
คนใต้
พอมาอยู่ท่านผู้ชมคนเราไม่คิดจะอยู่เฉยๆก็เลยมาหาเราเราก็ฟังเด็กคนนี้พูด
ใช่ค่ะ
ครับ
โปรดิวเซอร์ผมก็ฟังไปฟังมาก็
ค่ะ
อาจจะส่งเสริมก็เลยมาทำพอทำเสร็จเรียบร้อยก็มาอยู่กับครัวคุณต๋อยยกทัพโอ้โหท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะของของเธอมันสดจริงๆขายดีแล้วก็คนชื่นชมชื่นชอบแรกสุดมาเลยจริงๆที่โด่งดังมากๆก็ไอ้ปลาหมึกนี่แหละไอ้
นี่
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกนี่แหละใช่ไหม
ปลาห
ใช่ค่ะ
มึกไก่
ใช่
ปลาหมึกอะไรเขาเรียกอะไร
หมึกไข่ทอดค่ะ
หมึกไข่ทอดไข่
ใช่
แล้วก็
จริงๆไม่ได้ไข่ยัด
ใช่ไข่แท้ค่ะ
นี่ไข่แท้เห็นไหม
แล้วรับประกันเลยนะคะว่าร้านหนูสดจริง เราจะคุมการผลิตเองเลยค่ะตั้งแต่การซื้อนะคะเราจะไปรอรับที่แพตั้งแต่ค่ำเลยค่ะ
กี่โมงอะไรไปจริงๆ
เราไปตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะตรงนี้เรือจะเข้าแล้วเราก็จะ
คัดเอง
ทำใช่เราต้องไปคัดเองเราต้องแบบว่า เลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดสดใหม่ที่สุด
อุ้ยเธอไปกดดันเรืออย่างนี้เลยเหรอ่
อย่างเช นปูกระตอยเนี่ยเธอพูดเลยนะครับปูกระตอยเวลามันเข้านี่เรือเขาออกกลางคืนใช่ไหมแล้วเขาจะกลับมาถึงเช้า
ใช่ ใช่ค่ะ
หรือกี่โมงเขาจะกลับมาถึงกี่โมง
กลับมาถึงครับ
เรือจะออกประมาณช่วง บ่ายๆเย็นๆจะถึงค่ำค่ะ
อ๋อ แล้วพอ
2 ทุ่มเข้า
ใช่
สองทุ่มเขามา
ใช่เราต้องไปเอาเลย
เราไปรอหน้าแล้ว
ใช่เราต้องไปเอาเลยค่ะ
ไปกดดัน
ต้องไปกดดันเลยค่ะ
ฉันจะเอาฉันจะเอาแล้วปูกระตอยนี่เธอจะเอาคนเดียวอ่ะเธอก็มาเต็มไปหมดเลยด้วยปูกระตอยใช่ไหม
ใช่ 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 ใช่ใช่ค่ะ
เขาเกลียดหน้าเราไหมพวกนั้นหรือเขารักเรา
ไม่ค่ะเขาชอบเขารักหนู
เขารักเขารักเขาเอ็นดูเขาบอกไอเด็กคนนี้มันขยัน
เขาเอ็นดู
ใช่สู้เขาบอกเด็ก
เนี่ย
ใช่
คนนี้สู้มาก
ดูจากปลาหมึกก็รู้นะคุณผู้ชมนะครับ
ใช่
ทำไม
ใช่
เดี๋ยวไปดูหมึกไปดูปูกระตอยกันเลยเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม
ปลาหมึกนี่ก็เหมือนกันนะฮะมาสดๆอย่างนี้เลยแต่นี้มาดูว่าเขาทำยังไงนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วมีร้านของเราเองจริงๆไหมหรือออกแต่ยกทัพอย่างนี้อย่างเดียว
ตอนนี้ยังยกทัพอย่างเดียวค่ะ
คือขอสะสมชีวิตก่อน
เป็น ใช่ค่ะ
นี่พูดตรงๆฮะไม่โกหกแต่อยู่ในนั้นน่ะโด่งดังมากแล้วเป็นเจ้าเดียวด้วยที่มีปูกระตอยขาย
ใช่ แล้วก็เจ๊เบียร์บอกกับเราว่าหนูอยากโฟกัสค่ะ
ใช่
ใช่
หนูอยากโฟกัสกับยกทัพค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าปูกระตอยทอดซอสมะขามผิวส้มเขาทำกันยังไงจากเจ๊เบียร์ทะเลทอดครับ นี่ครับนี่คือทั้งหมดของเธอนั่นแฟนนะครับนั่นแฟนนะครับช่วยกันเนี่ยท่านผู้ชมสองคนคนหนึ่งทอดคนหนึ่งขายอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกน้องอีกหน่อยนึงเริ่มต้นในการทำจากน้ำเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ อัน น้ำเปล่าค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาปูที่เราแกะแล้วนะคะปูเราจะแกะกระดองออกนมปูออกนะคะล้างน้ำเกลือค่ะ
ใส่น้ำเกลือลงมาอย่างนี้ก่อน
ใช่ ล้างน้ำเกลือนะคะ
ต่อให้ใครมาว่าสะอาดยังไงก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ
ขอค้าขายพวกนี้เชื่อไม่ได้แล้วก็เอาปูที่กระดองออกไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องเอานมปูออกด้วยนะคะ
แล้วนมปูด้วยเอาออกไปให้หมดก่อน
ใช่ ใช่
แล้วก็ล้างน้ำเกลือ
ใช่ค่ะล้างน้ำเกลือหนึ่งน้ำค่ะต่อด้วยน้ำเปล่าสะอาด2-3น้ำค่ะ
ครับ เห็นไหมฮะล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างน้ำสะอาดต่ออีก
ใช่
2-3 น้ำนะครับ
ล้างจนตัวขาวจั๊วะอย่างนี้เลยนะคะ
นี่ล้างจนอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่
แล้วเวลาที่ทำที่งานก็แบบนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชม
แบบนี้ค่ะจะ
ถ้าตรงไหนยังไม่ใช้ไม่มีการเอาออกมาให้ปูมันแห้งเด็ดขาด
ใช่ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีฮะเป็นอย่างนั้นคราวนี้แป้งครับ
แป้งค่ะอันนี้เป็นแป้งกรอบนะคะ
แป้งทอดกรอบกิโลหนึ่ง
ใช่ค่ะ 1 กิโลค่ะ
แล้วก็แป้งข้าวเจ้า
1 กิโลค่ะ
เท่ากันครับผสมกัน
เท่ากันค่ะ
นี่ครับ ผสมกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่
ใช่เกลือนิดหน่อยค่ะตามด้วยเกลือนิดหน่อย
นิดหน่อย ได้
ค่ะคนให้เข้ากันนะคะ
ตามด้วยเกลือ คนให้เข้ากันผสมให้มันเข้ากันคนอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเสร็จแล้ว
ใช่ น้ำเปล่าสะอาดค่ะ
ใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง
ใช่
นะครับ
คนให้เข้ากันค่ะเอา
เอาให้มันหนืดๆหน่อยนะเพราะต้องมาชุบปูทอดอ่ะท่านผู้ชมถ้าใสนักก็ชุบไม่อยู่
ใช่ค่ะแค่หนืด
ต้องหนืดๆหน่อย
ๆใช่ค่ะ
นี่แล้วก็เอาปูกระตอยท่านผู้ชมอะไรที่ไปในงานเนี่ยยกทัพคือทำอย่างนี้สดๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะทอดมาจากบ้านทำไม่ได้แล้วน้ำมันต้องประมาณ
น้ำมันต้องร้อนจัดค่ะใช้ไฟกลาง
ร้อนจัดแต่ใช้ไฟกลางแต่ร้อนจัดนี่ฮะแล้วโรยลงไปอย่างนี้
ใช่ และที่สำคัญนะคะแป้งของเรานะคะต้องกวนรอบต่อรอบค่ะไม่สามารถกวนทิ้งไว้ได้
ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
สี ใช่มันจะสดใหม่แล้วก็สีจะสวยค่ะ
เพราะ ใช่เพราะฉะนั้นแป้งนี่ทำใหม่ทุกครั้งที่ทอดปูนะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแล้วเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำมันให้แห้ง
ใช่
คราวนี้
น้ำซอสค่ะ
น้ำซอส
อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว1 กิโลนะคะ
นี่ครับ
อันนี้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ไม่ใส่น้ำนะท่านผู้ชม
ไม่ใส่น้ำค่ะ
นี่ฮะลงทุนฮะ
ค่ะเคี่ยวจน
เคี่ยวจนนี่จนเป็นอย่างนี้เลย
งวดได้ที่เลยค่ะ
แล้วจึงใส่
ต่อด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ
ไปเท่าไหร่ครับ
800 มิลลิลิตรค่ะ
800 มิลลิลิตรนะครับใส่ลงไปครับ
ค่ะ ให้เข้ากันประมาณ10-15 นาทีค่ะ
ในควรไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
10 ถึง15 นาทีนี้มันเดือดเห็นเลยข้างกระทะมันจะเดือดปุดมา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็
ต่อด้วยเกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
น้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็จะคนไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
รอให้เดือดปุดๆเลยค่ะ
เนี่ยฮะ
ใช่
ถ้าที่อื่นเสร็จแล้วนะฮะ
ใช่อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะคะ
ไม่ใช่ฮะคนนี้คิดเองด้วยฮะ
ใช่อันนี้เราจะดับไฟก่อนนะคะแล้วรอเย็นนิดนึงใส่ส้มจี๊ดค่ะประมาณ 5-6ลูกแล้วก็เลมอนประมาณ2ลูกค่ะ
แล้วก็ นี่ส้มจี๊ดกับเลมอนนะท่านผู้ชมเสร็จแล้วยังไม่พอเลมอนต้องเอาผิวมัน
ใช่ รอ ใช่รอเย็นอีกนิดนึงค่ะใส่ผิวค่ะ รสชาตินะคะจะเป็นแบบว่าเปรี้ยวนำหวานตามค่ะ
เสร็จแล้วเอาปูกระตอยที่เราทอดเสร็จแล้วแล้วมันเย็นแล้วด้วยนะมันจะกรอบแล้วเอามาเคล้า
ใช่ ใช่ค่ะ เคล้ากันเลยค่ะ
นี่ครับ
ใช่
ต้องเบามือหน่อยต้องเบามือหน่อยนะครับนี่
ค่ะ ทานแล้วจะสดชื่นนะคะ
เสร็จเรียบร้อยก็ลงจานอย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยท่านผู้ชมครับปูกระตอยทอดซอสมะขามผิวส้มครับ
ใช่
คือที่ผมชอบใจทั้งหมดนี่จริงๆนะท่านผู้ชมมาเริ่มมาตั้งแต่เราไป เอาปูกันเลยดีกว่าต้องไปเองทุกวันนะครับ
ค่ะ ถ้าส่วนมากถ้าว่างจะไปเองค่ะแต่ถ้าไม่ว่างเราจะมีคนหนึ่งคนที่เรา
ของเรา
ใช่ของเราที่สามารถไปเอาได้
ไม่เห็นหน้าเธอก็เห็นไอ้คนนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้คือต่อให้เราขายดีมากแค่ไหนนะคะปูต้องสดใหม่ทุกวันส่งวันต่อวันขายดีไม่ว่าแต่ว่าขายหน้าไม่ได้ค่ะ
นี่ขายหน้านี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆขายไม่ได้
โฟกัสเลยนี่โฟกัสเลย
ใช่
จริงๆครับน้ำซอสก็เห็นแล้วมันซอสมะขามมันได้ความเปรี้ยวได้ความสดชื่นนะจากส้มจี๊ดนะแล้วก็เลมอนผิวส้มถามว่าไปเอามาจากไหนหนูคิดเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูคิดว่าอาหารฝรั่งเนี่ยเขายังใส่ไอเลมอนในนี่เองเลย
ให้มันหอม
ใช
ห่นูก็เลยคิดว่าหนูก็ต้องหอมแบบฝรั่งค่ะฝรั่งมังค่ามากินหนูไม่อายใครโอ้โหช่างคิดเหลือเกินนะฮะแล้วก็ทำแล้วก็ทอดแบบนี้ครับลักษณะนี้คุณอ้อทานไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นอาหารทะเลลักษณะนี้นะครับ
แพ้ปู
ค่ะ
ส่วนคุณโก้ครับเชิญครับ
หนูเป็นคนที่
ค่ะ ลองดูเลย
แพ้ปูเหมือนกันคุณผู้ชม
อ๋อคือกินแล้วเป็นอาการเป็นผื่น
กินไม่ได้เจอมันกินทุกครั้งเลยแพ้มัน
อ๋อเจอแล้วต้องกินเลยมันเป็นยังไงพี่โก้มันเป็นยังไงกินทั้งเปลือกอะเห็นตั้งแต่แบบ
คุณผู้ชม บอกเลยว่า
โอ้โห กินทั้งคู่เลย
สดชื่นจริง
แล้วเปลือกมันไม่ได้หนาไม่ได้อะไรแล้วแป้งเปิ้งมัน feeling ดี รสชาติเป็นไงอาจารย์ ดูดนิ้วอีก
อย่างที่เบียร์บอกเลย กินแล้วสดชื่นคุณผู้ชมคือแบบว่า น่ามันจะมีแบบกลิ่นของเลมอน
อันนี้ใช่ไหม
เลมอน
นะ
ได้จริงเขาทำได้ถึงจริง
บางๆได้ คุณผู้ชมครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
อ่ะ
นะครับสิบตาเห็นก็ไม่เท่ามือคำ
ฮ่า
สิบมือคำก็ไม่เท่ากับเอามือจับแล้วใส่สปากตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้น
เอ้ ย
ครัวคุณต๋อยยกทัพมีที่ไหนไปนะครับเจ๊เบียร์ทะเลทอดกับเมนูปูนะกระตอยทอด
ซอสมะขาม
ซอสมะขามผิวส้มเมนูนี้รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ต้องได้ครับอันนี้ยังไงก็ต้องได้และนี่เป็นของใหม่นะปกติขายปูกระตอยแต่ไม่ได้ทำอย่างนี้นะฮะ
อร่อยมาก
ใช่จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่
ใช่ใช่เป็นกรอบธรรมดา
เป็นแบบบุกตอยแบบ
ค่ะ
รสดั้งเดิม
แต่คราวนี้มาพออันนี้นี่เด็ดจริงๆและถ้าท่านขี้เกียจให้ราดน้ำมาท่านขอได้ต่างหากนะฮะ
อ๋อคือ
ใช่
ใช่
หรือไป
แยกไว้
ใช่
ราดเองก็ได้เอาไปราดเองที่บ้านก็ได้
เอาไปราดเอง
ใช่
นี่ครับนี่คือแฟนหวัดดีด้วยครับหวัดดีกล้องด้วยครับเนี่ยครับไอ้นี่ตัวทอดเลยฮะไอ้นี่ตัวอยู่ข้างล่างนะฮะ
ค่ะ ใช่
เพราะเราเวลาเราไปขายในห้างมันต้องมีทั้งข้างล่างข้างบนเขาไม่ได้ให้ทอดในห้าง
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วอย่างนึงที่หนูจะบอกว่า
คือ
ทำไมที่นี่ถึง
นี่ของเขาครับ
การันตีว่าหมึกสดเพราะคุณผู้ชมดู
ปลาหมึกเขา
ยังไงอ่ะ
ใช่
มันมีเซลล์สีม่วงอยู่
อ๋
ใช
มันไม่
่
อ
ใช่ปลาหมึกที่แบบว่าแช่มา
อืม
2-3 วันแล้วมาลอกหนัง
ไม่ว่าจะปลาหมึกไม่ว่าจะกุ้งไม่ว่าจะเป็นทอดมันของเขาเด็ดหมดอย่าพลาดวันนี้ขอบคุณคุณอารีรัตน์
ทอดมัน
ค่ะ
ขอบคุณร้านเจ๊เบียร์ทะเลทอด ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาตลอดถ้าท่านไปครัวคุณต๋อยยกทัพไม่ว่าจะทัพไหนทั้งประเทศท่านเชื่อผมท่านไม่มีคำว่าเสียใจเพราะครัวคุณต๋อยต้อง
ครับผม ใช่ครับ อร่อย
อร่อยเราเน้นแล้วเน้นอีกครับ
ครับผม
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ